มีใจหนึ่งที่คิดไว้แล้วว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะมีให้เห็นในตามสื่อเมื่อเรา มีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรางงไหมเพราะมันผ่านมา4-5 ปีแล้วทำไมอยู่ดีมันถึงเพิ่งหลุด
อ่ะใช่ตอนแรกงงว่า3-4 ปีทำไมเพิ่งมีออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันตอนแรกนึกว่าถ้ามันจะมีจริง ๆ อาจจะ ช่วงโอลิมปิกช่วง
ซีเกม
เปิดตัวช่วงนู้นทำไมไม่มีออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เข้าใจทาง ฝั่งนู้นเหมือนกันว่าทำไมถึงเพิ่งมามีช่วงนี้ครับ
เรารู้ตอนไหนว่ามันหลุดออกมาหมายถึงเห็นตอนไหน
feed TikTok เลย ขึ้น feed
ชัดเจนขนาดนั้นเหรอ
ขึ้น feed มาเองเลย
มัน คือมันขึ้นฟีดเราเลย มันเห็นชัดขนาดเลยเหรอ
เลื่อนโทรศัพท์ตัวเอง feed ของตัวเองเลย
มันมีความตกใจไหมหรือมีความแบบมือสั่นไหมหรือว่าไง
ไม่นะเห็นแวบแรกก็ดีช่วงนั้นช่วงเอาช่วงผอมมาลง หรือไม่ซีเรียสช่วงนั้นหล่อ ช่วงนั้นหล่อโอเคอยู่
แล้วพอมันหลุดออกมาแล้วมันต้องจัดการยังไงต่อไป
ส่วนตัวจะไม่เครียดไม่อะไรเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ เป็นความจริงที่เราได้ทำแล้วก็ ไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย คนที่ผิดน่าจะฝั่งนู้นมากกว่าที่เอาออกมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนคุยกันก็คุยกันสองคนใช่แต่เขาเลือกที่จะเอาออกมา
แสดงว่าเรารู้ตัวคนปล่อย
จำไม่ได้
จำไม่ หลายคน มันหลายเคสเหรอ แสดงว่ามันไม่ได้มีอันเดียวเหรอ
ไว้คือขนองไว้คือขนอง
เราไม่รู้หรอกว่าอันนี้ใครเป็นคน
ไม่รู้จริงๆสารภาพไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงเหรอ
ๆ เลย
ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวเหรอ ในวัยคือขนองของเราอ่ะ
มีคลิปไหมไม่รู้แต่หมายถึงว่าเรามีการโทรพูดคุยหลายคนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแต่ละคนมีอัดไหมอะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามพี่ขออนุญาต แสดงว่าตอนเราคุยกันเราก็จะมีการที่แบบว่าวิดีโอคอลกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ทุกคนแล้วกันอะไรอย่างนี้
แต่อย่างน้อย
อยู่ที่เคมี
เรามีความกังวลไหมหลังจากนี้มันจะทยอยออกมาอีกหลายคลิป
ไม่กังวลครับ เพราะว่าเราทำจริงอ่ะ
แต่เราไม่รู้สึกหรอว่ามันจะเป็นตาบาปของเราเพราะเราเป็นนักกีฬาด้วยแล้วเราเป็นนักแสดงเรามีชื่อเสียงด้วย
ถ้าเปรียบเทียบคือถ้าเราเป็นคนธรรมดามันก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้ให้เห็น แต่แค่เราเป็นนักกีฬาเรามีชื่อเสียงออกมา ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่าคนส่วนมากทำไหมอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องปกติที่คนสองคนใช่ครับ
รสนิยม แล้วนะมันแล้วพอออกมาแล้วคิดย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นวันนั้นเราจะไม่ทำถ้าเรามีชื่อเสียงในวันนี้
เอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปก็ทำเหมือนเดิม เพราะตอนนั้น
ชอบ
มีความสุขไง
ทำไมอ่ะไม่รู้สึก
มันมีความสุข
เพราะหลายคนโยงนึกว่าเป็นเคสล่าสุดที่เราเพิ่งเลิกแล้วมาเป็นคลิปล่าสุด
อ๋อไม่เขาอาจจะโยงให้เข้าใจว่าคือแฟนของคนนี้นะอะไรอย่างนี้แค่นั้นใช่น้องน้องไม่เกี่ยว
แล้วรู้สึกไงพอพี่หนุ่ยพอคลิปมันออกมาหลายคนก็มีวิจารณ์ ในคลิปว่านู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มี reply มามี reply มาแซวว่าแบบจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เราก็เลยบอกไปว่า ก็หาวันติดต่อมา
ทำไมอะฮะ
ไว้มาเจอไง
ไม่ได้มาพิสูจน์จริงเหรอ
ก็คือมาเช็คของ
ไม่ได้มาพิสูจน์ แสดงว่าเราไม่ได้ worry เลย
ไม่เลยครับไม่ซีเรียสไม่ได้รู้สึกเครียดหรืออะไรเลยเพราะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คนเอาเราไปตัดต่อแล้วมาลงอะไรอย่างนี้เป็นความจริงก็เลยไม่ซีเรียสเลย
คิดจะตามหาคนปล่อยมั้ยหรือว่ามันมีหลายคนที่มี
มันจำไม่ได้มันเยอะมาก
มัน3-4 ปีแล้วไงมันนานมันเลยจำไม่ได้
แต่ว่าแต่คนล่าสุดไม่มี
ไม่มี
หลังจากไม่มีแล้วใช่ไหมหลังจากนี้หมายถึงว่าไอเนี่ย ที่พอละ
ไม่รู้
ปัจจุบันไม่ทำแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วปัจจุบันพอแล้วปัจจุบันพอแล้วเจอตัวจริงดีกว่า
เพราะว่าตั้งกล้องเองหรือว่าไง เอาตัวจริงกว่าเหรอรู้สึกไงพี่มิกก็ออกมาบอกว่าอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปนู่นนี่นั่นให้ไปตามหาคนปล่อยมากกว่า
เจอตัวจริงดีกว่า ก็ ขอบคุณพี่เขาด้วยที่ เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่คนปกติทำกันเป็นฝั่งที่ผิดควรจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่าที่ออกมาละเมิดอย่างนี้ตามที่พี่เขาบอกก็ขอบคุณน้ำใจที่พี่เขายังปกป้องยังเป็นห่วงเราอยู่ครับ
แต่เราไม่กังวลใช่ไหมที่เขาวิเคราะห์
ไม่กังวลไม่กังวลเลยอันนี้ไม่กังวล
แสดงว่าถ้าอยากรู้จักมาให้มาเจอตัวจริงเหรอ
เจอตัวจริงดีกว่า
เจอได้ที่ร้านฮาวเหรอ
ราชอาวเจอที่ราชอาว
ฝากถึงบอกไหมแฟนคนที่มีหรือว่าคนที่กำลังจะปล่อยอีกมันจะยังไงบ้าง
ใครที่มีคลิปผมนะครับฝากหน่อย
อยากจะถ้าปล่อยมาเดี๋ยวแจ้งความนะหรือว่า
ใช้ของสำหรับคนที่มีคลิปหรืออยากปล่อยใช่ไหมปล่อยเลย
เออ
ช่วงนี้ส่งมาทีเดียวเลยกี่คลิปก็ได้ รับจบเลยไม่ซีเรียสเลย
แต่เราจะไม่มีอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดใช่ไหม
ไม่มีอย่างรอผอมก่อน
แล้วถ้าใครอยากเห็นของจริงต้องทำไมคะ
รัชอาว
โอเค สุดท้ายที่ถามหน่อยตอนนี้สรุปเราจะเป็นนักกีฬาหรือจะเป็นนักแสดง
ตอนนี้ ที่ plan ไว้คือช่วงมกราจะกลับไปว่ายน้ำแล้วครับเพราะว่าในเดือนกันยายนกันยาตุลาปีหน้าจะมีเอเชียนเกมครับก็จะ comeback ลงสระว่ายน้ำนิดนึงในฐานะนักกีฬาทีมชาติครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอยกับชีวิต
ใช่ยังมีรับงานนิดหน่อยๆอยู่บ้างครับพักผ่อน
แต่ยืนยันว่าอาชีพหลักยังเป็นนักกีฬา
นักกีฬาอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะถ่ายรูปก่อนครับนี้ครับนี้ นะครับ
สยามใจก็นี่เลยครับ